หมูต่างๆลูกชิ้นอ่ะจิ้มแบบนี้โอ้โหหยดติ๋งๆกลับขึ้นมาพอแล้วย่างต่อ กระเทียมพริกไทยลงแบบนี้ แต่ว่าเสร็จเรียบร้อย ทอดมันแบบฉ่ำๆนะหวานๆน้ำจิ้มนะโคตรได้ มาน้ำที่ 3ของเราลงไป
ก็หมู 22ชุดหมู10ชุด
โอ้โหอย่างสวยเลยครับหยดติ๋งๆแบบนี้ โคตรได้อ่ะ original เลย หมูปิ้งสูตรอากง แท้ๆครับลุยฮะ หวานกลมกล่อมกลางเดือ ใช้กรอกได้เลย10 บาทเอง หมูปิ้งสูตรอากงวัดสุทัศน์นะฮะไม่ได้กลับมากินนานแล้วมาตำซะหน่อยยังคงฮอตฮิตเหมือนเดิมมาดูกันมาตอนนี้ station ย่างหมูแยกมาต่างหากนะครับนี่เราย้ายฟากมาอยู่ขายตรงกลางแทนเนาะใช่ไหม เสียงหมูปิ้งเวลาโดนไฟแรงๆนี่มันแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะสะใจมากๆเลยแล้วหอมมากจริงๆโอ้โห แล้วก็นี่คือราคานะฮะที่ปรับขึ้นมาแล้วนะครับ มีหมูปิ้งมีทอดมันที่ปรับที่เหลือเหมือนเดิมนะฮะเอามาดูได้ว่ามีอะไรบ้างกระเทียมพริกไทยลงแบบนี้ ข้าวเหนียว โอเคตุ๋ยลงไปฮะ ลูกชิ้น10 ไม้ของเรามา จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มโอ้โหเงางามมาก รอบที่2นะฮะลงไปแล้วแบบนี้โอ้โหเฮ้ย เอาให้น้ำจิ้มเคลือบไป รอบที่3นะรอบสุดท้ายของเรา โอ้โห ครบโดสครบโดส หมูปิ้งสูตรอากงนะครับ ไส้กรอกชีสของเราอะฮะ5 ไม้อ้าวลงไปแล้ว นี่ฮะครบแล้วกระเทียมลงพริกไทยลง ลงไปน้ำจิ้มแบบนี้โยกๆโอ้โหนี่แหละ โคตรได้ นะฮะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเอา โอเค15 ไม้ของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกัน นะปิ้งสูตรอากงนะฮะตอนนี้เขาย้ายมาขายที่เกาะกลางกันเนาะนะครับย้ายมาแล้วมานี่เราเตรียมไว้กินนะฮะมา น้ำจิ้มราดครับลงไปเลยขอราดเพิ่มหน่อยนึง โอ้โห ใส่ไปแบบนี้เอาเฮ้ย คือความฟินขั้นสูงสุดจริงๆ โอเคกระเทียมลงครับ มาพริกไทยลงบริการตัวเองเลย โอเค พร้อมเสิร์ฟเรามาลุยกันครับหมูปิ้งสูตรอากงนะฮะดูข้างหลังนี่ย้ายมาเกาะกลางขายแล้วนะครับลองลุยกันมาดูนี่ โอ้โหนี่ มันต้องแบบนี้นะทอดมันราดน้ำจิ้มนะฮะลุยครับ โอ้ โคตรได้อ่ะ อย่างฟินเหมือนกินตอนเด็กเปี๊ยบเลยรสชาติ เอามั้งกัน ทอดมันแบบฉ่ำๆนะหวานๆน้ำจิ้มนะทอดได้ โอ้ น่า ไม่ใช่เนื้อ หยดติ๋งหยดติ๋งไม่หยดอ้าวลุยฮะ อร่อยมาก หอมยังไม่อร่อยมากเลยแล้วนี่ original เลย หมูปิ้งสูตรอากง แท้ๆครับลุยฮะ หวานกลมกล่อมกลางเดือน ก็ได้ โอ้ นี่ ไส้กรอกชีส ลุยครับ หอมอร่อย ว้าวดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย ไส้กรอกได้เลย10 บาทเอง ดีฮะลุยครับ วิ่งคำก่อนจากกัน ลุยครับ ปิ้งสูตรอากงนะครับอยู่ตรงวัดสุทัศน์เกาะกลางนี้นะฮะมาตำได้ร้านนี้อร่อยตั้งแต่แทงเบอร์โทรไว้ให้สุดยอดมากครับเด็ดจริงตำได้นี่ซื้อกลับฝากออฟฟิศฝากภรรยาและทีมงาน ครับ